จริงๆแล้วบุญมันเกิดตั้งแต่จิตที่คิดจะให้อยู่แล้ว อย่างในอดีตเนี่ย ก็มีหญิงสาวคนหนึ่งเนี่ย ก็ตั้งใจจะ เอาดอกไม้เนี่ยเข้าไปบูชาพระ ก็เลยไปเด็ดดอกไม้อยู่ในธรรมชาติเนี่ยนะแล้วก็เดินทางไปตั้งใจว่าเนี่ยเรา จะได้บูชาพระรัตนตรัยนะด้วยดอกไม้อันหอมอันนี้นะ ระหว่างทางก็ ถูก วัวขวิดตายตายซะก่อนตายก่อนที่จะได้บำเพ็ญทาน แต่ด้วยจิตที่เป็นกุศลนึกถึงทานที่เราจะได้ถวายแช่มชื่นเนี่ย เมื่อตายไปก็ไปบังเกิดบนสวรรค์ในดาวดึงส์เทวโลกเนี่ยมีความสุขอันเป็นทิพย์นี่ของยังไม่ถวายนะแต่จิตไปแล้วนะการที่เราได้ เกิดขึ้นมาในยุคพระพุทธศาสนานะ เรามีโอกาสบำเพ็ญทานใน ที่เรียกว่า ครบองค์นะ ทานเนี่ยถ้าเราบำเพ็ญแบบได้ครบองค์นะทานที่เกิดขึ้นจะเรียกว่าเป็นทานชั้นเลิศ คือมีผลใหญ่มากมีอานิสงส์ที่ใหญ่มากนะ ทานครบองค์เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่ายๆเลยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากมากนะ เราอาจจะนึกว่า ถ้าเรามีเงินมากเราถวายของมาก แล้วทานที่เกิดขึ้นจะเป็นทานชั้นเลิศนะ มันไม่เป็นแบบนั้นนะ ทานชั้นเลิศมันไม่ได้หมายความว่า ต้องเป็นอะไรที่ ใช้เงินมากหรือวัตถุมากเสมอไปแต่มันมีองค์ประกอบของทานชั้นเลิศอยู่ นะที่เรียกว่า ครบองค์ปฏิคาหกนะครบองค์ประกอบอยู่หกประการนะ หนึ่งก็คือ ตัวผู้ถวายเองเนี่ย ก่อนให้ก็ มีจิตใจที่ดี นะตั้งใจว่าจะไปถวายให้ทานถวายของพระเนี่ยจิตใจก็ เมื่อคิดที่จะถวายแล้วเนี่ย จริงๆแล้วบุญมันเกิดตั้งแต่จิตที่คิดจะให้อยู่แล้ว อย่างในอดีตเนี่ย ก็มีหญิงสาวคนหนึ่งเนี่ย ในยุคพุทธศาสนาเนี่ย ก็ตั้งใจจะ เอาดอกไม้เนี่ยเข้าไปบูชาพระ ก็เลยไปเด็ดดอกไม้อยู่ในธรรมชาติเนี่ยนะแล้วก็เดินทางไปตั้งใจว่าเนี่ยเรา จะได้บูชาพระรัตนตรัยนะด้วยดอกไม้อันหอมอันนี้นะ ระหว่างทางก็ ถูก วัวขวิดตายตายซะก่อนตายก่อนที่จะได้บำเพ็ญทาน แต่ด้วยจิตที่เป็นกุศลนึกถึงทานที่เราจะได้ถวายแช่มชื่นเนี่ย เมื่อตายไปก็ไปบังเกิดบนสวรรค์ในดาวดึงส์เทวโลกเนี่ยมีความสุขอันเป็นทิพย์นี่ของยังไม่ถวายนะแต่จิตอะไปแล้วนะ ก่อนให้ก็มีจิตใจดีนะ อย่างบางคนนี่ก่อนจะมานี่เตรียมของต่างๆเนี่ยจิตเป็นกุศลอยู่แล้วคิดว่าเราจะได้ถวายพระเราจะได้บำเพ็ญทานจิตมันเป็นบุญกุศลบุญมันก็หลั่งไหลบุญมันก็เกิดขึ้นแม้ในขณะที่เรายังไม่ถวายด้วยซ้ำไปนะ อานิสงส์เกิดแล้ว ก่อนให้ก็มีจิตใจดีนะ แม้ในขณะให้เนี่ย ก็มีจิตใจที่แช่มชื่น ดีใจปลื้มใจ ในทานที่เราได้บำเพ็ญไว้ดีแล้วนะ แม้ในขณะให้ก็มีจิตใจที่ดีจิตใจเบิกบาน แล้วหลังให้เนี่ย หลังให้ก็ได้เบิกบานใจแช่มชื่นใจ ปลื้มใจในทานที่เราได้บำเพ็ญไว้ดีแล้ว อานิสงส์มันเกิดทั้งก่อนและในขณะทำแล้วก็หลังทำ แต่บางคนบางทีถวายของไปเนี่ย พอถวายกลับไปแล้วนึกตะหนี่เสียดายของโอ้เราถวายไปเยอะเสียดายเงินอันนี้แหละบุญหดแหละนะจิตเศร้าหมองบุญหดเลย นะเพราะฉะนั้นการบำเพ็ญเนี่ยเราต้องบำเพ็ญแบบ ความพอดีนะนะถ้าเราบำเพ็ญแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องมาเสียดาย ของทีหลังนี่บุญหดแล้วทีนี้จิตเศร้าหมองอันนี้บุญหดเลยนะ ก็ทำแต่พอดีทำแล้วก่อนให้ก็จิตใจ มีความแช่มชื่นในขณะทำจิตใจก็เบิกบานแม้ในขณะที่หลังทำแล้วหัวระลึกถึงบุญที่เราได้บำเพ็ญแล้วจิตใจมันก็แช่มชื่นมีความปลื้มใจ เนี่ยจิตของผู้ที่ถวาย โดยเฉพาะถ้า เราได้ฝึกปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย จิตของผู้ถวายเนี่ยมีความบริสุทธิ์ผุพองขึ้นเท่าใดเนี่ยอานิสงส์มันก็สูงขึ้นเท่านั้นนะ อย่างบางคนนี่นะ ถวายเพราะว่าอยากได้หน้าตานะ บางคนก็ถวายเพราะอยากโลภนะ อยากได้ร่ำได้รวยบ้างนะบางคนถวายนี่ขอนู่นสารพัดเลยขอให้รวยบ้างขออะไรบ้างอันนี้คือมันเป็นการถวายแบบไม่ใช่สลัดออกแต่มันเป็นการถวายเพราะความโลภหรือบางคนก็ถวายเพราะหน้าตา ความถือตัวถือตนอย่างนี้อานิสงส์มันก็ไม่ไพบูลย์เพราะว่าความตนีหรือความโลภมันครอบงำจิตใจนั่นเองมันเกิดเหมือนกันนะบุญน่ะแต่ว่าอานิสงส์มันน้อย แต่ถ้าเราจิตใจเราสูงกว่านั้นก็คือเราให้เนี่ย เพราะว่าเราหวังที่จะได้ไปบังเกิดเป็นในโลกสวรรค์ เพราะเคยได้ยินได้ฟังว่าเทวดานางฟ้านี่มีความสุขกว่าชาวโลกมากเนี่ย เราก็ถวายนะเพราะหวังว่าไปบังเกิดบนชาวสวรรค์เนี่ย จิตใจสูงขึ้นมาอานิสงส์ก็สูงขึ้นมาตามก็ได้ไปบังเกิดจริงๆนะ แต่อานิสงส์ที่สูงกว่านั้นก็คือ เราถวายเพราะการสลัดออกนั่นเองเรียกว่าจาคะ ละความตนีมลทินในจิตใจนะ เพราะฉะนั้นแค่เฉพาะผู้ถวายเนี่ยนะก่อนให้ก็มีจิตใจดี ขณะให้ก็จิตใจชื่นบานนะ แล้วเมื่อถวายไปแล้วหลังให้จิตใจก็ยังเบิกบานในทานที่เราได้ถวาย อานิสงส์ก็เกิดมากโดยเฉพาะถ้าเราให้ไม่ได้หวังผลตอบแทนให้เพื่อสละออก ละความตนีละมลทินในจิตใจให้เพื่อเกื้อกูลให้เพื่อสงเคราะห์ให้เพื่อแบ่งปันอันนี้แหละมันเป็นทานที่มีอานิสงส์ที่สูงมาก นี่เรื่องของจิตใจของเราจิตใจผู้ที่ถวายยิ่งบริสุทธิ์เท่าไหร่ทานก็อานิสงส์ก็สูงมากเท่านั้นนะ ของที่นำมาถวายเนี่ย ได้มาโดย ถูกต้องชอบธรรมนะไม่ได้ไปคดโกงใครมาเนี่ยได้มาโดยสุจริตอานิสงส์ก็สูง เราก็ฝ่ายผู้รับทานนะ ถ้าผู้รับทานเนี่ยอยู่ในการปฏิบัติ เพื่อ ชำระเพื่อปราศจากราคะ เพื่อปราศจากโทสะเพื่อปราศจากโมหะเนี่ย หรือเป็นผู้ที่มีจิตบริสุทธิ์นั่นเองผู้รับทาน จิตยิ่งบริสุทธิ์มากทานที่องค์ประกอบที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ยิ่งมีผลมากมีอานิสงส์มาก เปรียบเหมือนเราทำนาเนี่ย รอบข้างเนี่ยจริงๆเป็นทุ่งนานะ ถ้าเราไปทำนาในที่ที่มันแห้งแล้งนะ มีวัชพืชเต็มเลยดินก็ไม่ดีน้ำท่าก็ไม่ดีที่ดอนแห้งแล้งเนี่ยเป็นไง เราไปทำนาหย่อนเมล็ดพันธุ์เป็นไง มันก็ไม่ไพบูลย์มันก็ออกแบบกระปิดกระปอยนั่นเอง แต่ในทางกลับกัน ถ้าเราเลือกไปทำนาในพื้นที่ที่มันอุดมสมบูรณ์ น้ำท่าดีดินดีบรรยากาศสภาพแวดล้อมดี วัชพืชก็ถูกเคลียร์ออกไปแล้วเนี่ยเป็นไง เราหว่านเมล็ดพันธุ์ไปเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งงอกงามไพบูลย์ยิ่งยิ่งขึ้นไป นะเพราะ นาบุญที่ดีที่สุดก็คือนาบุญที่เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนานั่นเอง โดยเฉพาะที่เรียกว่าทักขิณบุคคลก็คือบุคคลผู้ควรแก่การถวายทานก็คือผู้ที่ฝึกปฏิบัติตนเพื่อปราศจากราคะปราศจากโทสะปราศจากโมหะนั่นเองก็คือยิ่งจิตของผู้รับทานเนี่ยบริสุทธิ์เท่าไหร่ นาบุญก็คือนาบุญชั้นเลิศเท่านั้นนะพระองค์จึงตรัสว่าเนี่ย ในพระพุทธศาสนาเนี่ยแหละคือนาบุญชั้นเลิศคือนาบุญอันยอดเยี่ยมที่เมื่อทายกทาริกาได้มีโอกาสถวายทานทานที่เกิดขึ้นก็จะเป็นทานชั้นเลิศเช่นกันนะ โดยเฉพาะการที่เราถวายแบบในหมู่พระภิกษุสงฆ์เป็นสังฆทานนะอานิสงส์มันก็จะไพบูลย์นะยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองนะ เพราะฉะนั้น ในวันพระเนี่ยก็จะเป็นโอกาสที่เราจะได้สะสมสิ่งที่เรียกว่าเป็นอริยทรัพย์อันประเสริฐ ทรัพย์ทางโลกเนี่ยมันก็อยู่กับเราได้แค่ช่วงที่เรามีชีวิตเท่านั้นนะ เมื่อใดที่เราต้องจากโลกนี้ไปนะทรัพย์ในโลกมันก็ไม่ได้ให้คุณค่าอะไรแก่เรา บาทเดียวเราก็เอาไปไม่ได้นะ แต่สิ่งที่เรียกว่าทรัพย์ภายในหรือบุญกุศลเนี่ยแหละที่จะเป็นที่พึ่งให้แก่พวกเราทุกคนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าถึงตรัสว่า อริยบุคคลเนี่ยเป็นผู้ที่มือชุ่ม ด้วยการให้มีแต่การสลัดออกอย่างเดียวนะ ส่วนใหญ่ชาวโลกก็พยายามสะสมเอาเข้าตัว นะเอาเข้าตัว นั่นคือผู้ที่ยังไม่ได้ ตื่นขึ้นนั่นเองนะก็จะถูกความโลภความโกรธความหลงย้อมจิตใจให้หลงวกวนอยู่ในสมมุติของโลก แต่อริยบุคคลเนี่ยเป็นผู้ที่แบมือออกสลัดออกชุ่มไปด้วยการให้ด้วยการสลัดออกนะ เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ท่านทั้งหลายจะได้ขวนขวายนะสิ่งที่เป็นแก่นนะเป็นสาระประโยชน์ที่แท้จริงนะ ได้มีโอกาสถวายทานนะแด่หมู่พระภิกษุสงฆ์ ได้มีโอกาสที่จะสมาทานรักษาศีล งดเว้นจากการเบียดเบียนนะ ได้มีโอกาสที่จะฟังธรรมปฏิบัติธรรมนะชำระจิตของตนให้หมดจด จากเครื่องเศร้าหมองต่างๆ